ตัวที่ไทยแล้ว TECNO POVA 2 สมาร์ทโฟนใช้ชิปเกมมิ่ง Helio G85 ให้แบตจัดหนักถึง เจ็ดพัน มิลลิแอมป์ในราคา ห้าพันสองร้อยเก้าสิบ บาท ตัวที่ไทยแล้ว TECNO POVA 2 สมาร์ทโฟนใช้ชิปเกมมิ่ง Helio G85 ให้แบตจัดหนักถึง เจ็ดพัน มิลลิแอมป์ในราคา ห้าพันสองร้อยเก้าสิบ บาท ล่าสุดทางเทคโนก็ได้เปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่น TECNO POVA สอง ที่มีสเปคแบบครบเครื่องในราคาเพียงแค่ ห้าพันสองร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นครับ โดย TECNO POVA สอง คือสมาร์ทโฟนเกมมิ่งราคาประหยัด มีหน้าจอแสดงผลขนาดเต็มตา หกจุดเก้า นิ้ว ความละเอียดระดับ Full เอช ดี Plus พร้อมอัตรา Touch Sampling Rate หนึ่งร้อยแปดสิบ เฮิรตซ์ ใช้ชิปเกมมิ่ง Helio G85 ให้แรมมาที่ หก กิก พร้อมรอม หนึ่งร้อยสิบแปด กิก ให้กล้องหลังมาทั้งหมด สี่ ตัว มีทั้งกล้องตัวหลักความละเอียด สี่สิบแปด ล้านพิกเซล กล้องมาโครความละเอียด สอง ล้านพิกเซล กล้อง depth ความละเอียด สอง ล้านพิกเซล และกล้อง เอ ไอ ความละเอียด สอง ล้านพิกเซลครับ TECNO POVA สอง มีโหมด Super Night สำหรับถ่ายภาพเวลากลางคืนได้อย่างสวยงามเลยครับ ส่วนกล้องหน้าความละเอียด แปด ล้านพิกเซล ให้แบตเตอรี่จัดหนักถึง เจ็ดพัน มิลลิแอมป์สมาร์ทโฟน TECNO POVA สอง เปิดให้พรีออเดอร์แล้ววันนี้ที่ Lazada และ Shopee โดยมีราคาเพียง ห้าพันสองร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นครับ สนใจรายละเอียดเพิ่มเติม เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้นะครับ เข้าไปจัดกันได้เลยครับ ตอนนี้ช่อง IT FAST สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT FAST เพียงแค่เดือนละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกด subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ